สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแมทชาร์เกอร์นะครับสำหรับคลิปนี้จะมารีวิว mod ท่าทางเท่ๆนะครับผมนี่นะครับ เป็นไงท่าโดดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เวลาโดดแล้วก็จะเด้งนิดหน่อยด้วยนะครับผมนี่ เท่ไหมเท่ไหมท่ายืนก็จะประมาณนี้เลยท่าต่อยหัวโขกนะครับโอ้โหหัวโขกด้วย นี่ครับผมประมาณนี้เลย ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะสำหรับใครที่ชอบท่าทางแบบนี้นะครับผมว่ามันเฟี้ยวเลยแหละ อันนี้เป็นท่าปีนนะครับ นี่ก็ท่าเวลาโดดลงมันจะเอาแขนไปด้านหลังนะครับ นี่ ปึ๊บโอเคเป็นไง อย่างเท่ ผมชอบมากนะท่านี้ผมใช้มาหลายเซิร์ฟแล้ว เซิร์ฟที่ผมเล่นนี่เป็นเซิร์ฟ gtasan Someday นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ นี่ครับท่าปีนโอ้โหสวยงามมากครับผม ปีนได้เท่มากเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่า ท่าวิ่งก็ไม่มีอะไรมากก็ปกตินะครับ นี่ปีนก็ปกติเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ปีนปกติพูดผิดนะครับขออภัย ปีนก็นะครับ เป็นท่าของ mod เลยนะสวยงาม อันนี้ขึ้นได้ไหม อันนี้ขึ้นได้ด้วยวะโอ้โห นี่ครับผมท่าโดดนี่ครับแล้วก็มีตีลังกาด้วยนะ โอเคมาดูวิธีลงกันเลยครับผม ไปกันเลย โอเคครับสำหรับวิธีการลงนะครับจะมีไฟล์ตัวนี้นะครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับ กดเข้าไปที่ view นี่ครับผมกดเข้าไปในไฟล์ตัวนี้เลย แล้วก็กดเข้าอันบนอีกรอบนะครับ นี่ครับผมมันจะขึ้น ตรงนี้นะครับกดเข้าไป copy ไปครับ จะเหลือไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะเพราะว่ามันแล้วก็ copy แล้วก็ device memory แล้วก็ Android data com.rockstar นะครับผม เข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็วางไปเลยนะครับผม แล้วกดทับไปเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์